บทโทรทัศน์ เรื่อง ภูมิปัญญาชนเผ่าไทโซ่ ตอน ตำนานไทโซ่ กลุ่มชาติพันธุ์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยเฉพาะบริเวณแอ่งสกลนคร ได้แก่ จังหวัดสกลนคร กาฬสินธุ์ นครพนม มุกดาหาร และจังหวัดหนองคาย มีหลักฐานบันทึกของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อครั้งเสด็จตรวจราชการที่มณฑลอุดร ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า และหลักฐานเอกสารงานวิชาการต่างๆกล่าวคล้องกันว่า กลุ่มชาติพันธุ์ในบริเวณแอ่งสกลนคร มีแปดกลุ่มคือผู้ไทย กะเลิง ยอ โยย แสก ข่า กุลาและโซ่ ในจำนวนแปดชาติพันธุ์ดังกล่าวข้างต้น กลุ่มชาวโซ่ โซ่และกระโซ่ คือกลุ่มชาติพันธุ์ของมนุษย์ในกลุ่มมองโกลอยด์ ตระกูลออสโตเอซิติก มอญและขอม โซ่หรือกระโซ่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วนเตี้ย มีความสูง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตรโดยประมาณ ชายชาวโซ่จะมีรูปร่างผอม ใบหน้ารูปไข่แบนจมูกเล็กไม่โด่ง ปลายจมูกแบน ผิวคล้ำ ในตาขาวออกเหลือง ริมฝีปากสีน้ำเงินเข้มและริมฝีปากบนล่างมีขนาดเท่ากัน นิยมสักขาลายจากเหนือเข่าไปจนถึงขาอ่อน สตรีผมจะเป็นลอนโดยธรรมชาติมีภาษาพูดเป็นของตนเอง การอพยพย้ายถิ่นของชาวโซ่ มีหลักฐานจากงานวิจัยหลายเล่มระบุสอดคล้องกันว่าชาวโซ่มีการอพยพเข้าสู่ไทยสองครั้งครั้งแรกสมัยรัชกาลที่สอง พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า เป็นการอพยพเข้ามาอยู่บริเวณเทือกเขาภูพาน ครั้งที่สองสมัยรัชกาลที่สอง พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นการอพยพครั้งใหญ่ โดยการกวาดต้อนของกองทัพไทยจากเมืองตะโปนหรือเมืองเซโปน
คำว่าโซ่นะครับที่นักวิชาการหรือว่าที่พูดกันติดปากนะครับคำว่าโซ่นี่ จริงๆแล้วนะครับ ในชาติพันธุ์ของตัวเองนะ คนเผ่าโซ่เนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่าโทรนะครับ แต่นักวิชาการก็มักจะเรียกว่า โซ่ อาจจะเกิดจากผลทางการทางด้านภาษาศาสตร์นะครับเรื่องการออกเสียงเพราะว่าคำว่าโซ่กับโทรนะครับ โทรโทรคือคำที่คนโซ่เขาเรียกกันแต่ทีนี้ คนที่เรียกนี่อาจจะออกเสียงไม่ชัดเจนในเรื่องของคำว่าโทรซึ่งออกเสียงยากกว่านะครับจากนั้นก็เลยมีการบันทึกเขียน นะครับเป็น สระโอซอโซ่ ไม้เอกบ้างนะครับแล้วก็บางทีก็เป็น สระโอสอเสือไม้โทบ้างแต่ทีนี้ ในสระโอ ที่ใช้สอเสือนะครับสระโอสอเสือนี่คำว่าโซ่นี่ นักภาษาศาสตร์ บางท่านนะครับอาจจะไม่เห็นด้วยเนื่องจากคิดว่า ในระบบเสียงของภาษาโซ่นี่จะไม่มีอักษรสูงไม่มีเสียงสอนะครับอาจจะอยู่ในอักษรกลางอักษรต่ำ ก็เลยไม่เห็นด้วยก็เลยจะให้ใช้ คำว่า สระโอสอโซ่ครับ
จากหลักฐานการอพยพย้ายข้ามแม่น้ำโขงมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆแบ่งเป็นสี่กลุ่มด้วยกันคือ หนึ่ง กลุ่มเมืองรามราชจะอยู่ในจังหวัดนครพนมแถบอำเภอท่าอุเทนบ้านแพงศรีสงครามและโพนสวรรค์ สอง กลุ่มเมืองกุสุมานมณฑล จะอยู่ในจังหวัดสกลนครแถบอำเภอกุสุมานพันนานิคมและอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดหนองคาย สาม กลุ่มหัวเมืองภาคตะวันออกแถบอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี อำเภออรัญและอำเภอประเทศจังหวัดปราจีนบุรี และสี่ กลุ่มเมืองมุกดาหารแถบอำเภอนิคมคำสร้อยอำเภอคำชะอี ดอนตาล อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารและอำเภอเขาวง กุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ประวัติความเป็นมาของชาวโซ่นี่นะครับที่พอจะเห็นและ และมีหลักฐานเป็นประจักษ์พยานชัดเจนครับณตอนนี้นี่ ภาษาโซ่ ไอ้คนโซ่นะครับที่พูดภาษาโซ่นี่ มาจากเมืองมหาชัยนะแขวงคำม่วนนะครับประเทศลาวนะครับที่เห็นชัดเจนตอนนี้ก็มีอยู่หลายหมู่บ้านนะครับที่พูดภาษาโซ่กันอยู่ นะครับแต่ก็มีนักวิชาการหลายท่านนะครับก็หลากหลาย ความคิดหรือว่าสืบค้นมาจากหนังสือหนังหาต่างๆ ก็บอกว่ามาจากเมืองบัมเมืองอูนะครับเมืองพินเมืองนองหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ ที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือยังเห็นชาวโซ่ที่พูด เหมือนกันนะครับ กับ คนโซ่ที่อยู่อำเภอกุสุมานอำเภอท่าอุเทนนะครับและพลสวรรค์เนี่ยก็คืออยู่ที่ เมืองมหาชัย นะครับแขวงคำม่วน ประเทศลาวตอนนี้ครับ
มูลเหตุการอพยพเชื่อว่ามีเหตุผลหลายประการ ประการแรก ความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประการที่สอง ลักษณะภูมิประเทศและลักษณะภูมิศาสตร์มีความเหมาะสมและปลอดภัยจากพยันตราย ประการที่สาม การขยายตัวของชุมชน สืบเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของประชากร ประการที่สี่ นโยบายของราชสำนักในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เพื่อสร้างความเข้มแข็งและเป็นเกราะป้องกันการรุกรานของอาณาจักรใกล้เคียง ชาวไทโซ่บ้านโพนจาน ตำบลโพนจาน อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม มีอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเกรงใจ ไม่กล้าแสดงออก อยู่อย่างสมถะ ช่วยเหลือเกื้อกูล พึ่งพาอาศัยกัน
ไทยดังไปอันยโซไฮในเงือแต่เมาะ
นามสกุลใหญ่ๆในหมู่บ้านได้แก่ ฝั่งของมา ข้ามของมา บ่งบอกถึงความใกล้ชิด กลมเกลียว ความสามัคคีของคนในชุมชน ชาวบ้านโพนจานประกอบอาชีพทำนา หลังฤดูทำนาประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ทำสวนปลูกพริก ส่วนผู้หญิงวันว่างหรือเสร็จสิ้นฤดูกาลเก็บเกี่ยว มีการรวมกลุ่มทอผ้าพื้นเมือง ด้านความเชื่อและความศรัทธาของชาวไทโซ่บ้านโพนจาน มีความเชื่อในเรื่องภูตผี วิญญาณบรรพบุรุษ ผีไร่ผีนา ผีป่าผีเขา โดยมีการจัดพิธีกรรมเพื่อแสดงความกตเวทีต่อวิญญาณต่างๆในทุกๆปี แต่ในด้านความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ชาวไทโซ่ให้ความสำคัญและประณีตกับการเตรียมตัว เตรียมของใส่บาตรหรือลงวัดอย่างน่ายกย่อง
ดวงวิญญาณบรรพบุรุษไทโซ่เราแล้วว่าพุทธศาสตร์นั้นจะอยู่ร่วมกันก็คือพุทธกับผีโดยมีความสันติสุขและว่ามีความสุขนะตรงนี้ก็เลยบอก ญาติโยมแม่ครูพ่อครูแล้วว่าพุทธกับผีนั้นมันมีมาแต่ตั้งแต่บรรพบุรุษของชนเผ่าไทโซ่ยิ่งปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นลึกขึ้นมาอีกนะฮะก็คือกว้างขึ้นมาแต่เขาจะเกิดปัญญาคือเขาจะเรียนรู้และเขาจะปฏิบัติธรรม เจริญรอยรามพุทธศาสตร์นะฮะคือเขาจะเริ่มเกิดปัญญาแล้วสิ่งที่เขาไปเกี่ยวข้องพุทธกับผีอันไหนเนี่ยจะมีความสุขความเจริญที่ยิ่งขึ้นไปเนี่ยเขาก็เกิดปัญญา
ชุมชนไทโซ่บ้านโพนจานมีภูมิปัญญาอันเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง
สำหรับคนโซ่นะครับ การแต่งกายก็ใส่เสื้อ สี ผู้หญิงก็ใส่เสื้อ แขนสามส่วนนะครับส่วนมากนะครับที่เราเห็นอยู่แล้วก็ใส่ ผ้าถุงนะครับผ้าถุงแล้วก็มี ต่อเขาเรียกว่าต่อตีน นะครับผ้าถุงต่อตีนแล้วก็ อาจจะมีเขาเรียกว่า ผ้า ที่เป็นผ้าที่คนโซ่ก็เรียกว่าเปรแก๊ปนะครับสำหรับภาษาโซ่นะครับ มันเป็นภาษาที่ จริงๆแล้วมันพูดพูดยากนะครับในเรื่อง ด้านภาษาภาษาโซ่เนี่ยเขา เริ่มจากในเรื่องของ วิธีการจัดภาษาของของนักภาษาศาสตร์นะครับนักภาษาศาสตร์เนี่ย ภาษาโซ่เนี่ยจัดอยู่ในตระกูลใหญ่เลยนะครับตระกูลออสโตรเอเชียติกนะครับ แต่อยู่ในสาขาย่อยนะครับของมอญเขมรอีกนะครับ และย่อยลงมาเป็นภาษากลุ่มย่อยจากมอญเขมรอีกครับคือภาษาในกลุ่มกระตูอิก กระตูอิก ในกลุ่มกระตูอิกนี้ก็มีโซ่มีบรูนะครับมีกวยนะครับ หรือว่าสวยนะครับ ภาษาโซ่นี่ ทีนี้เป็นลักษณะ นะครับเอกลักษณ์ของภาษาตระกูลนี้นะครับภาษาตระกูลมอญเขมรเนี่ย เป็นภาษาที่ไม่มีวรรณยุกต์นะครับใช้จำแนกความหมายนะครับไม่มีวรรณยุกต์นะครับ นะครับใช้แบ่งความหมายโดยการทำเสียงที่แตกต่างกันนะครับโดยใช้ เสียงธรรมดากับเสียงที่เป็นเสียงหนักหรือใน ลักษณะของภาษาศาสตร์นักภาษาศาสตร์ก็บอกว่าเสียงบริตี้นะครับ นะครับอย่างเช่นคำว่า ปึ๊ ปึ๊อย่างนี้ครับที่แปลว่าปึ๊ก็คือ เปิดปึ๊ก็คือฝั่งน้ำครับ นี่ ลักษณะของภาษานี้นะครับ เป็นภาษาที่ มีตัวสะกดนะครับมีตัวสะกดมากนะครับถึงสิบสี่ตัวนะครับตามที่ได้ศึกษามาสิบสี่ตัว แล้วก็ตัวอักษร นะครับตัวอักษรที่เรา ดึงออกมาจากภาษานะครับแทนด้วยตัวโฟเนติกทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับยี่สิบเอ็ดตัวตัวสะกดสิบ สิบสี่ตัวแล้วก็มี ควบกล้ำอีก ประมาณแปดครับประมาณแปดตัวครับแปดเสียง หลังจากนั้นก็มีสระนะครับสระเยอะในภาษากลุ่มนี้มีสระเยอะนะครับในการแบ่งความหมาย
ด้านดนตรีเป็นเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นเองฝีไม้ลายมือในการเล่น รวมถึงจังหวะท่วงท่าในการร่ายรำที่เป็นเอกลักษณ์มีจังหวะเร้าใจสนุกสนาน ด้านอาหาร มีการนำสมุนไพรมาใช้ในการประกอบอาหารในทุกๆเมนูเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายและใช้วัสดุในท้องถิ่นเช่น ตำเมี่ยงตะไคร้ ชุมชนบ้านโพนจานเป็นชุมชนใหญ่ มีผู้คนหลากหลายเผ่าไม่ว่าจะเป็นโซ่ ยอ กะเลิง และลาว ทำให้มีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ชุมชนนี้จึงใช้ภาษาย้อหรือกะเลิงสื่อสาร ส่วนภาษาโซ่เป็นภาษาเฉพาะกลุ่มที่มีการสื่อสารเข้าใจได้เฉพาะคนโซ่เท่านั้น
ช่วงนั้นก็มีแนวคิดที่จะอนุรักษ์นะครับในเรื่องของภาษานะครับเนื่องจากเห็นว่าสภาพสังคมปัจจุบันครับ ในกลุ่มของคนโซ่เองครับก็มีบางหมู่บ้านนะครับ เกิด สูญหายภาษาสูญหายไปไม่พูด ก็เกรงว่า นานไปนะครับภาษาก็อาจจะ หมดสิ้นไปเลยนะครับเหมือนกับภาษาอื่นๆที่เกิดขึ้นนะครับใน ทั้งในใน ระดับของเอเชียในประเทศไทยของเราก็ดีในทั่วโลกก็ดีนะครับก็ ก็เลยพากัน จัดทำ ครับ ระบบตัวเขียนขึ้นมานะครับเริ่มแรกก็ คิดว่าจะ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์นะครับพัฒนาภาษาและวัฒนธรรมนะครับของชาวโซ่นะครับ สองก็พัฒนาระบบการเขียนนะครับพัฒนาระบบการเขียนภาษาโซ่ ให้ถูกต้องตามหลักภาษาศาสตร์นะครับเป็นที่ยอมรับของชุมชนนะครับ และก็ อันที่สามนะครับก็นำ ภาษาเขียนไปบันทึกภูมิปัญญาเรื่องเล่าอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวโซ่นะครับ ตอนนี้ก็เป็น กลุ่มอนุรักษ์พัฒนาภาษาโซ่แต่ว่ากลุ่มก็ใหญ่ขึ้นในระดับอำเภอนะครับในระดับอำเภอก็ พอดีได้ทุนครับการสนับสนุนจากสบวนะครับ และก็สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มา จัด ทำระบบตัวเขียนนะครับสำรวจ ความต้องการนะครับของชาวโซ่ สำรวจทัศนคติ นะครับของ ชาวโซ่ที่มีต่อภาษาของตัวเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเขียนครับจัดทำระบบตัวเขียน เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มากขึ้นแล้วก็เผยแพร่ไป ใน บางกลุ่มนะครับตอนนี้แต่ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับนะครับเนื่องจากว่า มีบางอย่างที่จะต้อง ปรับปรุงนะครับแล้วก็ไป ปรึกษาหารือกับนักภาษาศาสตร์ ภาษาศาสตร์ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ จัดทำระบบตัวเขียนแล้วก็ทดลองใช้ครับเขียน นิทานเรื่องเล่าอะไรต่างๆครับซึ่งกลุ่มของเราก็ประชุมกันอยู่ตลอดแล้วก็จะเข้าไป มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับไป ให้ทางนักภาษาศาสตร์นะครับทางอาจารย์ที่สถาบันวิจัยภาษาวัฒนธรรมเอเชีย ได้ตรวจสอบนะครับความถูกต้องเหมาะสมนะครับถูกต้องตามหลักภาษาศาสตร์หรือไม่ นะครับแล้วก็มา แก้ไขปรับปรุงใหม่อีกครั้งครับ
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน แม้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชุมชนแห่งนี้มากมาย การเข้ามาของกลุ่มสมาคม องค์กรต่างๆมากมาย แต่สิ่งที่ชาวไทโซ่บ้านโพนจานยังคงยึดมั่น คือตัวตนและอัตลักษณ์ที่ชาวโซ่ได้สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และยังคงเห็นแนวทางการสืบทอดและอนุรักษ์จากลูกโซ่ให้เห็นอยู่ในชุมชน
โอ้ยเด นะทำเอ้ยได้เหลือใจเด้ กุสุมานดาลาหัวมาบ่ทันเพิ่นไป โอ้ ยเดนะ กันมันแหงบังควายซอกแหงโซ่เสมอ เออ เออ เออเออ